คนนะครับอยู่กับผมปันเกมไลฟ์กันเองนะครับ โอเคนะครับ นี่คือวันฮาโลวีนนะ ทุกคนก็รู้จักวันฮาโลวีนใน Minecraft ก็คือ ถ้าผมรู้นี่นะ ผมไม่เล่นครับอีกต่อไปแล้ว แต่ผมเล่น Minecraft หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดจุดสามศูนย์ สรุปว่าไหนตัวเต็มวะ เออช่างมันแต่ วันฮาโลวีนนี้กำลังจะมาแล้ว ทุกคนขอต้อนรับกันอันอันน่ากลัวด้วย ดันเจียนหลอนๆแบบนี้ พวกคุณไม่ต้องไปเข้าเหมืองอันหลอนๆไม่ต้องไปเข้าหมู่บ้านร้าง คุณเตรียมตัวไว้ก่อนก็คือ เดี๋ยวผมสอนวิธีสร้างประดิษฐ์ประดิษฐ์ เดี๋ยวผมทำประดิษฐ์ประดิษฐ์อะไรเป็น เป็นฮาโลวีน ของแรกเลยนะ อู้ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งและกดกริ่งการแจ้งเตือน เพื่อเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ผมขอนับไปก่อนแค่คลิปสั้นๆไปประมาณหนึ่งนาที ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ บาย สุขสันต์วันฮาโลวีน